สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมช่องพี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม ครับเช้าวันนี้เรามาเยือนจังหวัดตากครับผม อยู่กับผมพี่บ่าวก๊อตคนเก่าและก็เมื่อเดิมครับผม นี่ครับ วันนี้มาจังหวัดตากจะจอดกินข้าวกันก่อนครับ มีแต่การโหดๆครับวันนี้ จอดกินข้าวกินปลาก่อนครับเดี๋ยวดับเครื่องแป๊บนึง นี่ครับผม มากันสามคันครับผม อืม นี่รถเฮียบเราครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงตอนไหนครับผม อันนี้เปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนคนขับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ นี่ครับ ครับผมเนี่ยเดี๋ยวไปครับไปกินข้าวกันครับผม พี่เสือ พี่เสือเด้ ฮะ พี่เสือไปไหน ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับผม กินข้าว
เติมพลังมาครับ
กินข้าวก่อนเดินทางครับผม มีอะไรกินบ้าง
โปรโมทร้านได้ดิ ใครมาตราด
หืม
ใครมาตราดก็โปรโมทร้านให้พี่เขาด้วย
เอาต้มเลียดหมู ไม่ใส่เลียด
เอาต้มเลือดหมูไม่ใส่เลือดอะไรได้ไงวะ
แล้วก็เอาข้าวข้าวหมูกรอบจานหนึ่ง
เอาข้าวหมูกรอบอีก
ครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วไปเจอกันที่หน้างานครับผม หลังจากกินข้าวอิ่มเริ่มเดินทางกันต่อแล้วครับสายควัน ไปครับ เจอกันที่หน้างานครับผม ไปไปไป นำเลยนำเลย จะเป็นผู้ตามที่ดี โอเคครับผมเจอกันที่โรงงานครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ถึงหน้างานไปที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับคันนี้ได้เปลี่ยนเจ้าของไปที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เสียตั้มหามโต้ง ครับเดี๋ยวรอเย็บเข้ามาก่อนครับ นี่ครับที่รอบอ ถึงหน้างานจังหวัดตราด มาแล้วครับเจ้าตัวแรงเรา ขาดไม่ได้ครับผม ขี่แตกอีกแล้ว ที่ว่าจมกันบอกว่าวะ ไปเลยไปเลยสับหนึ่งไปเลย ไปไปไป เรียบร้อยครับ เออตรงไปก่อนมันฟรีแล้ว มันฟรีแล้วถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน ถอยหลังถอยหลังฟรีแล้ว ถอยหลังรอดตรงในบ้านพี่เสือ นี่นะครับความลำบากของรถล่อง ข้างหน้าก็จมไปแล้วตอนนี้ มาได้มาเลยมาเลย แต่มันฟรีนะ เออ นี่ครับท่อที่มาลงกันไว้เมื่อวาน จุดที่พี่เขามาลงไว้ผมก็เพิ่งกลับมา กลับมาจากใต้ครับ รอตรงรอตรงเลยตรงมาตรงมา โอ้โห ไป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  แล้วคันต่อไปจะเข้าได้ไหมเนี่ย จะจมไหมเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวเราชมตอนลงกันเลยนะครับ หนืดมากเลยเช่านี้ ไหวไม่ไหว หนืดครับ อัดหนึ่งไปเลย เข้าเกียร์หนึ่งไปเลย เกียร์หนึ่งเดินหน้าไปเลยหนืดครับ หาโคตรหนืดเลย หนืดจัดครับวันนี้ บอกเลยคำเดียวโคตรหนืดอ่ะ หนืดหนืดครับวันนี้หนืดหนืดตรงตรงตรง กำลังมันต่างกัน นั่นเครื่องสองสี่พุ่นเนาะ
สองสิบ
สองสิบอ่ะ ไอ้เครื่องคันนี้นี่ป่ะ
ท่านพูนท่านของแสดง เอาของอาจารย์ตั้งก็ได้
งั้นขอจะตั้มพิงกระแพงเลย
เอาของไอ้เฮ้ยมันพิมพ์ไม่ได้ผมไปพิมพ์ ต้องมองมัน
โอเคครับผมขออนุญาตลงงานก่อนเดี๋ยวเราชมตอนเสร็จทีเดียวเลย นี่ครับผม
เดี๋ยวอุปกรณ์ไฟ
ได้ลงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นแรงใจผมตอนคลิปต่อไปด้วยนะครับผมตกท่อผมเจ็บมากเลยแค่นี้แหละบ๊ายบายเจอกัน โอ้ แตกเลยครับ ตกท่อเมื่อกี้นะ ดีขาไม่หัก โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
วิ่งแค่นี้แหละบ้าน ให้รถบริษัทเขา ให้รถบริษัทเขาวิ่ง
อ๋อเขามีรถบริษัทเขาด้วย
เขามี เขาจะวิ่งกับท่อเล็กๆอย่างนี้แหละเขาจะไม่ค่อยวิ่งรถท่อใหญ่เขาจะไม่เรียกเรียกรถ